ขั้นที่หกนะคะ การบันทึกรายการลงในสมุดบัญชีทั่วไป เข้าที่แปด บัญชี หนึ่ง บันทึกรายการบัญชี เลือกอัตโนมัติค่ะ กดโอเค ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเจ็ดค่ะ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเคค่ะ รายการแรกนะคะ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด หุ้นส่วนนำเงินสดมาลงทุนเพิ่มคนละ ยี่สิบห้า ล้านบาท ใส่วันที่ค่ะ ตามโจทย์ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รายการนี้นะคะ เราจะเดบิตเงินสดค่ะ เจ็ดสิบห้า ล้าน เครดิตทุน A ค่ะ ยี่สิบห้า ล้าน เครดิตทุน B ค่ะ ยี่สิบห้า ล้าน และเครดิตทุน C ค่ะ ยี่สิบห้า ล้าน จากนั้นกดเก็บข้อมูลค่ะ โอเค รายการต่อมานะคะ วันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันสิบสอง ซื้อรถยนต์จำนวนสองคันเป็นเงินสด สองล้านบาท ใส่วันที่ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันสิบสอง รายการนี้นะคะจะเดบิตรถยนต์ค่ะ สองล้าน เครดิตเงินสดค่ะ สองล้าน กดเก็บข้อมูลค่ะ